พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเรื่องอานุภาพและอานิสงส์ของเสียงสวดมนต์ว่าเป็นมงคลของชีวิตนะครับ โดยท่านสอนว่า เสียงสวดมนต์ก็คือเสียงมงคลของชีวิต เราจะทำจะพูดจะคิดต้องให้ชีวิตมีมนต์ เมื่อชีวิตมีมนต์ นี่แหละ เทพจะตามรักษา เทวดาก็จะตามคุ้มครอง เพราะฉะนั้นเป็นพี่เป็นน้องจึงต้องพยายามสวดมนต์นะครับ และท่านก็บอกว่าบ้านใด ถ้าพ่อแม่สวดมนต์ ลูกมหามงคลมาเกิด เหตุดีผลดีนั่นเองนะครับ บ้านใดถ้าพ่อแม่บริสุทธิ์ลูกมนุษย์มาเกิด บ้านใดถ้าพ่อแม่ปฏิบัติธรรมะลูกอริยะมาเกิด บ้านใดถ้าพ่อแม่ฉลาด ลูกนักปราชญ์มาเกิด บ้านใดถ้าพ่อแม่มีความเพียร ลูกเล่าเรียนมาเกิด บ้านใดถ้าพ่อแม่ขยัน ลูกสำคัญมาเกิด บ้านใดถ้าพ่อแม่ภาวนา ลูกเทวดามาเกิด บ้านใดถ้าพ่อแม่รื่นรมย์ ลูกพระพรหมมาเกิด บ้านใดถ้าพ่อแม่ไหว้ครู ลูกกตัญญูมาเกิด สุดท้ายบ้านใดถ้าพ่อแม่สามัคคี ลูกดีๆ มาเกิดนะครับ